สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีขุดหาปูนานะคะ วันนี้ขับรถผ่านมานะคะ เห็นเขากำลังขุดปูค่ะ ก็เลยแวะลงมาดูนะคะ
ลุยเลยครับนี่ลอย
เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะ
โอ้ยบอกว่าเห็นตอนขวยมันอันนั้นเนาะ
หาปูนาหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เป็นการหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตชาวนาค่ะ สิบห้า เบิ่งขวยบ่
จ้างหัวนี่
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกค่ะ ที่มาดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ
เครื่องไม่เคยเห็นปูนะครับ
<laughs>
เครื่องไม่เคยเห็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเขารูมันมามีรูแบบนี้บ่อ๋อ
นี่นี่นี่รูรูรูเป็นอย่างนี้นี่รูปูนี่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 
รูกำปู
นะครับ นี่ปูแล้วปูมันเลิกกว่าครับคือสิบ่เลิกเนาะ
ต้องบางโตก็เลิกได้
บ่
อ๋อ
ปุ่นปุ่นหูไปทางปุ่น
ใช้กำลัง
ใช้กำลัง
นี่นะครับมันมีรูแล้วก็ขุดตามรูนี่นะครับ
ออกกำลัง
จะเห็นปูนา มันมุดเข้าไปนะครับพอน้ำหมดนะครับพอน้ำหมดมันก็
โอ้ คือลึกแท้ตัวนี้
หาที่อยู่ใหม่นะครับนี่เนี่ยลึกลึกลึกเลย้นี่หลุมนี้ลึก
โอ ป๊าด
นู่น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 รูมันอยู่โอ้ตัวขนาดนี้นะครับนี่ประมาณนี้ครับ อ่า
จับ
เจอแล้วอ๋อมีคนเก็บด้วยนะครับ แผนกเก็บก็มีแผนกขุดก็มี
<laughs> เก็บปู
นี่นี่นี่หลายอยู่นี่จม
นี่รูปู
โอ้ นั่นน่ะ
ลูกมันไงนี่
เพิ่นเห็นรูเหรอ ป๊าด รูใหญ่
อืม
ใหญ่แต่ตัวเล็ก
นะครับโอ้นี่โอ้นี่ตัวนี้รูใหญ่ครับเลยตัวนี้รูใหญ่นะครับเพื่อนเห็นไหม
เห็นอยู่
เกิดมาตรงนี้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษจะได้เห็นตรงนี้นะครับ เห็นนึกจุ่มจุ่มกันอยู่นึกว่าทำอะไรนะครับ จุ่มจุ่มนี่คือภาษาอีสานเรียกว่า
<chuckles>
ภาษากลางเรียกว่ารวมนะครับ จุ่มจุ่มนี่คือว่า รวมรวมกันเหมือนนาวานนะครับนี่
ยาวหลายวะนะ
อ่า
เดียวนึง
หมายถึงว่า
อืม เอ้ยออมแสบนอแสบผักกาด โอ้ย น่า
<laughs>
โอ
เอาไว้ขุด้มื้อใหม่มันจะได้กินใหม่อะ โอ
โอ้เยอะเยอะนะครับเยอะถ่ายไปถ่ายมา
้
อ่า ดูปู ปูนานะครับนี่ เอาไปปิ้ง
นี่นะคะ ปูที่ขุดได้ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีหากินแบบบ้านนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มีข้อมูลทั่ว